เราเห็นความลำบากของพ่อแม่เราก็คิดในใจตลอดเวลาตั้งแต่เด็กละอยากรวย
ครับ อยากร่ำรวย
นะอยากร่ำรวยแหละไม่อยากเป็นลูกจ้าง ทำไมเขามีตังค์เยอะจังก็บอกพ่อแม่ว่าแม่ผมอยากเรียนจบสูงๆ
พอเรียนจบมาเป็นไงครับ ได้ร่ำรวยเป็นเถ้าแก่อย่างที่บอกไหม
เดือนแรกเลยนะฮะได้เงิน เจ็ดพัน บาทความใฝ่ฝันนั้นมันก็ล้มทลาย ตอนนั้นก็โชคร้ายหน่อยนะฮะก็มีแฟนที่ป่วยเป็นโรคไต
ฮะ
เราไม่เคยคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่มันทำให้ผมรู้สึกว่า มันถึงทางตัน ผมอะเจอโอกาสหนึ่งโปรเจกต์ปลดหนี้ผ่านออนไลน์
ครับ
แต่ผมอะไม่สนใจคือเราไม่เชื่อมันเด้งมาก็ปัดทิ้งหลอกลวงอีกแล้วหลอกลวงแล้วเชื่อไหมผมดูรอบแรกพี่ยศ คือผมขนลุกไปทั้งตัวเลย
อืม
มันเหมือนโอกาสมันเหมือนแสงสว่างด้วยรายได้ที่มันได้จริงๆอ่ะแล้วมันรู้สึกว่า
ฮะ
เออว่ะนี่คือรายได้ที่แฟนเราไม่ต้อง เขาเรียกว่ารอดตายแล้วอ่ะ
อืม สี่ปีเก้าเดือนที่ผ่านมารวมถึงทุกวันนี้มีรายได้เท่าไหร่แล้วครับ
มากกว่าห้าล้านครับพี่ยศ
มากกว่าห้าล้านบาท ผมยศจันทนะเสวีครับ นักธุรกิจที่มีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทติดต่อกันมามากกว่าห้าปีจากธุรกิจเครือข่าย วันนี้ครับกับรายการ Spotlight ที วี เป้าหมายของพวกเราคืออยากจะให้ทุกคนเป็นผู้ชนะในธุรกิจเครือข่ายครับ แล้ววันนี้ครับ สปอตไลท์ดวงถัดไปจะทำให้ทุกท่านตื่นตาตื่นใจและก็ได้รับแรงบันดาลใจอย่างยิ่งใหญ่แน่นอน เพราะว่าสปอตไลท์ดวงนี้เริ่มต้นจากการเป็นเพียงแค่พ่อค้าลูกชิ้นรายได้หลักพันเท่านั้น แล้วก็มีภาระค่าใช้จ่ายมากมายครับ กลายไปเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้มากกว่าห้าล้านบาท เขาทำยังไง เขาใช้วิธีการแบบไหน ติดตามชมสปอตไลท์ดวงนี้กันครับ สวัสดีครับโค้ชไม้
สวัสดีครับพี่ยศครับ
วันนี้มาเจอกันครับ
ครับผม
อ่ะก่อนที่จะเริ่มต้นมาทำความรู้จักกับโค้ชไม้ก่อนดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
ครับโค้ชไม้เป็นยังไงครับชีวิตตอนเด็ก
ก็ผมเองก็เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับพ่อเป็นคนจากจังหวัดสุรินทร์แม่เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษครับ
ๆฮะ อ่าฮะ
พ่อกับแม่เนี่ยก็ทำงานรับจ้างทั่วไปนะฮะก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับพี่ยศ
อ๋อตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ทำงานอะไรครับ
นะฮะ ก็ทุกอย่างครับที่เป็นรับจ้างรายวันไม่ว่าจะเป็นทำงานก่อสร้างตัดอ้อยขุดมันถากหญ้าทำทุกอย่างครับที่
ที่เป็นรายวันใช้แรงงาน
รายวันใช้แรงงานทั่วไปครับผมเองก็มีน้องสาวตัวเล็กๆที่เราต้อง
ฮะ
ไปเลี้ยงนะฮะพ่อแม่ก็ทำงาน เพื่อนๆเขาก็เรียนหนังสือแต่ผมก็ไม่ได้เรียนตามรอบอายุที่เพื่อนๆเขาเรียนครับ
อ๋อหมายหมายถึงอายุเท่านี้ขวบต้องเรียนปอนั้นปอนี้เนี่ยเราไม่ได้เรียน
อ่ะ ไม่ได้เรียนเลยครับต้องบอกว่าอาชีพรับจ้างมันไม่มีเงินเหลืออยู่แล้วครับก็ใช้หาเงินหาเงินรายวันนะฮะเราก็ใช้รายวันมันก็หมดไปมันก็ไม่เหลือพ่อแม่ไปที่ไหนเราก็ไปด้วยครับไปทำงานแคมป์อยู่นี้เสร็จงานก็ไปอีกแคมป์นึงอะไรเงี้ยครับ
รายวัน อ๋อ อ๋อคือเป็นแคมป์ก่อสร้างครับเป็นแคมป์ก่อสร้าง
ก่อสร้างย้ายไปเรื่อย ใช่ครับย้ายไปตามตามไซต์งาน
ครับ แสดงว่าตอนนั้นเรื่องเรื่องของสถานะครอบครัวก็ค่อนข้าง
โอ้โห ก็ถือว่ายากจนครับ
ยากจนยากลำบากหน่อย
ยาก ยากลำบากหน่อยแหละเราเห็นความลำบากของพ่อแม่เราก็ คิดในใจตลอดเวลาตั้งแต่เด็กละอยากรวย
ครับ อยากร่ำรวย
นะอยากร่ำรวยแหละไม่อยากเป็นลูกจ้าง
อืม
ไม่อยากทำงานรายวันเหมือนพ่อแม่
คือตอนนั้นรู้จักคำว่ารวยหรือว่าเห็นคนรวยเนี่ย เรานึกถึงใครตอนนั้น
เห็นเถ้าแก่
อ๋อ คนที่จ้างคุณพ่อคุณแม่
<laughs> เถ้าแก่นะทำไมเขามีตังค์เยอะจังก็บอกพ่อแม่ว่าแม่ผมอยากเรียนจบสูงๆ
อือหือ
เพราะว่าผมไม่อยาก ลำบากเหมือนพ่อแม่ผมอยากจะ มีเงินเยอะๆจะได้ดูพ่อแม่นะฮะตอนที่แม่แก่แล้วทำงานไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ เหมือนก็เป็นความความฝันของเราอยากจะเลี้ยงดูพ่อแม่
ความฝันเลยนะ ความฝันเลยก็อยากจะดูแลพ่อแม่ตอนที่พ่อแม่ทำงานไม่ไหวตอนจบม สาม เนี่ยแม่ก็จะให้ออกละ
อ้าว ก็ยังเพิ่งบอกคุณแม่ไปว่าอยากเรียนสูงๆ
แม่ไม่มีตังค์ส่ง
ไม่มีสตางค์ส่งฮะ
อ่าไม่มีตังค์ส่งก็ทีนี้เราก็อยากเรียน นะครับพอดีว่าครูที่ปรึกษาเห็นโอกาสให้เห็นความสามารถเราในการเรียนหนังสือที่มันดีหน่อย
ครับ ครับ
ก็เลยได้หยิบยื่นโอกาสนี้ให้ได้ได้เรียนต่อที่สูงกว่าโดยหาทุนการศึกษาให้
อ๋อ แต่พอเรียนจบมาเป็นไงครับ ได้ร่ำรวยเป็นเถ้าแก่อย่างที่บอกไหม
เดือนแรกเลยนะฮะได้เงิน เจ็ดพัน บาท
คือไปเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานประจำเนี่ยบริษัทหนึ่งนะฮะได้
หลังจากเรียนจบ
ได้เงินเดือน เจ็ดพัน บาท
อืม
ความใฝ่ฝันเลยว่าจบออกมาจะได้เงินเดือนเยอะๆจะได้งานการทำดีๆได้เงินเดือนเยอะๆไปเลี้ยงดูพ่อแม่
อือฮึ ไปเลี้ยงดูพ่อแม่ ครับ
ความใฝ่ฝันนั้นมันก็ล้มทลายพังทลายเลย
เจ็ด เจ็ดพันบาท
อือฮึ
จากรายได้พนักงานประจำเป็นไงครับ กินใช้ในแต่ละเดือน
โอ้โห อ่าค่าเช่า สองพันห้าร้อย
ครับ
ค่ากินอีก แม่โทรมาสิ้นเดือนลูกโอนตังให้แม่หน่อย คือแค่ตัวเราเองยังเอาไม่รอดเลย
อืม
พี่ยศโหแบบเราเคยพูดกับแม่ว่าเราตั้งใจเรียนจบสูงๆจะได้งานการดีๆทำจบออกมาจะได้ดูแลเอาเงินตรงนั้นดูแลพ่อแม่
แต่ว่าตอนนี้
ทำแล้วไปเดินตลาด
อืม
ไปเดินตลาดเห็นแม่ค้าเนี่ยเขาขายของ แล้วพอได้ตังค์เยอะเอ้ยทำไมแม่ค้าได้ตังค์เยอะจัง
อยากได้เหมือนกัน
ก็ไปยืนถามเขาว่าเอ้ยป้าขายของได้ได้เยอะไหม
อ่าฮะ
ก็ได้สี่ห้าพันนะเรามาคิดอยู่เอ๊ะเราทำงานประจำได้วันละไม่กี่ร้อยขาขายที่มันได้เยอะขึ้น
เออ มองเห็นช่องทาง
อยากมองเห็นช่องทาง
ครับ อยากได้อย่างนั้น
อยากขายของละตอนนั้นก็ไม่รู้จะไปขายอะไรเราก็เห็นในแบบเออที่เราทำอยู่แหละบริษัทที่เราทำอยู่ขายลูกชิ้น ขายไส้กรอกนี่แหละ
อืม คือพนักงานที่เราเป็นน่ะคือบริษัทขายขายลูกชิ้น
ขายลูกชิ้นขายไส้อ่าขายไส้กรอกเอาไส้กรอกนี่แหละขายตลาดดีกว่า
เอาไปขายตามตลาดนัด
เสาร์อาทิตย์เพื่อเป็น ช่องทางในการหาหาเงินเพิ่ม
ตอนตอนนั้นยังยังมีความฝันยังอยากร่ำรวยอยู่ไหม
อยากมากนะ
คือฝันในวัยเด็กยังคงอยู่กับเรา
อยู่
และตอนนี้เราพยายามจะไปถึงมันได้อีกก้าวหนึ่งละ
ใช่ครับ
หลุดจากชีวิตพนักงาน
ใช่ฮะ
มาเป็นพ่อค้า
เริ่มเห็นโอกาสเริ่มเห็นช่องทางขายช่วงแรกๆก็ก็เริ่มไปได้ดี
นะฮะ
เริ่มเห็นโอกาสว่าจากเราเคยรายได้ต่อวันหลักร้อยเราไปขายของในวันนั้นเราได้พันกว่าบาท
อืม
เฮ้ยมันเยอะกว่าเงินที่เราทำงานประจำเราก็เลยมองเห็นโอกาสเราทำไปเรื่อยๆปรากฏว่า เจ้าของอ่ะ
ครับ
เขาไม่ให้เราทำ ถ้าว่าถ้าคุณทำงานประจำอ่ะคุณต้องโฟกัสงานประจำนะ
อ๋อคือตอนเนี้ยโค้ชไม้ยังขายยังทำงานประจำอยู่แล้วก็ไปขายของด้วยเจ้านายเห็น
อ่า อ่าฮะ ใช่ครับ เจ้านายเห็นเรียกขึ้นห้องเย็น
ไม่ happy
<laughs> เรียกเข้าห้องเย็น
เข้าห้องเย็นไปเลยว่าเอ้ยคุณถูกตักเตือนแล้วนะอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่ครับ ก็เลยแบบในวันนั้นก็ตัดสินใจออกเลย
อ้าว
มันคือโอกาสแล้วอะ
คือคือเราอะขายของต่อวันได้เงินเยอะกว่าแล้วล่ะ
อ่าเรารู้ละเราเห็นช่องทางแล้วเราถ้าเราลาออกเนี่ยเรามีช่องทางไปอ่ะ
อ่า โอเค
อ่าก็เลยตัดสินใจออกเลย
เป็นยังไงต่อครับชีวิต
ไม่เขียนใบลาออกด้วย
อ้าวคือออกออกกันอย่างนั้นเลย
<laughs> ไม่ไม่คิดจะกลับไปทำงานประจำแล้ว
อ่าฮะ
ก็เลยตายเอาดาบหน้า
ครับ
มีเงินทุนประมาณ เก้าพัน เป็นเงินสะสมที่ทำงานประจำ
ครับ
นะฮะก็ตัดสินใจครับตอนนั้นก็โชคร้ายหน่อยนะฮะก็มีแฟนที่ป่วยเป็นโรคไต
ฮะ อ๋อ
ต้องฟอกไตกระทันหันเลย
คือคือมารู้ว่าแฟนป่วยก็ต้องฟอกไตแล้ว
ใช่ครับจังหวะที่เราออกจากงานพอดีแต่เราก็ต้องสู้ครับพี่ยศ
โอ้โหคือการฟอกไตเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นค่าใช้จ่ายตายตัวนะโค้ชไม้
อืมสู้ ตายตัวเลยฮะ
ถูกไหมเพราะจะต้องมีการฟอกของของโค้ชไม้ของแฟนของภรรยาเนี่ย
อ่าฮะ ใช่ครับ
ฟอกบ่อยแค่ไหนครับ
ก็อาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้ง
ครั้งละสองพันห้า
ต้องหาให้ได้สัปดาห์ละห้าพัน
สัปดาห์ละห้าพันต้องหาให้ได้
ถ้าไม่ได้เท่านี้
อ่าฮะ
ภรรยาของเราจะ
ตายเลย
ตอนที่รู้ครั้งแรกว่าแฟนต้องฟอกไตทุกสัปดาห์
อ่าฮะ
สัปดาห์ละสองครั้งเนี่ย
อือฮึ
รู้สึกไง
โคตรเครียดเลยพี่ยศคือเรารู้ว่า เรามีรายจ่ายรอแน่ๆ
อืม
โรคไตเนี่ยต้องจ่ายแน่ๆไม่จ่ายไม่ได้อะ
มันไม่ใช่แค่ไม่มีเงินกินข้าวแต่นี่มันคือชีวิตแล้ว
อืม ชีวิตเลยแต่เราไม่รู้หรอกว่าไอ้วันข้างหน้ามันมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เอาขอวันนี้ก่อนวันนี้ก่อนหาเงินให้ได้ก่อนวันนี้หาเงินให้ได้ก่อนเพื่อที่จะฟอกไตครับเหนื่อยแค่ไหนก็ก็สู้อะสู้สู้ไปก็โชคดีแหละเราเหมือนว่าจังหวะชีวิตมันเหมือนแม่ค้าเนี่ยเขาก็ให้โอกาสทำเลทองดีๆแล้วเขาก็แนะนำอะไรตรงไหนขายดีมันก็มันก็กลายเป็นเรามีตรงนั้นเพื่อไปฟอกไต
อืม ครับ ก็แสดงแสดงว่าเริ่มคล่องขึ้น
คล่องขึ้นนะฮะก็
ใช่ไหมเริ่มชีวิตเริ่มดีขึ้นเริ่มคล่องขึ้น
ที่เริ่มคล่องขึ้นนะฮะ
เอ๊ะแล้วแล้วอย่างนี้โค้ชไมค์ก็ประสบความสำเร็จในการเป็นพ่อค้าแล้วจะมาเจอธุรกิจเครือข่ายได้ยังไง
คือผมเองอ่ะจังหวะนั้นอ่ะเราก็คิดใหญ่ทำใหญ่เนาะ
อ่าฮะ
ก็ขายของดีด้วยเรามองว่าถ้าเราขายหนึ่งสาขาเนี่ยเราได้ห้าพัน
อ๋อ
อ่าถ้าเรามีสองสาขาก็ต้องได้หมื่นหนึ่ง
อือฮึ
เริ่มคิดใหญ่ได้สามสาขาหมื่นห้าสี่สาขา เริ่มคิดจะขายแฟรนไชส์ละ
อ่าฮะ
ขยายสาขานะฮะไป
มองเห็นช่องทาง
มองเห็นทางไปสต็อกของมาขายก็ไปได้ดีครับ
ก็ทำได้ด้วย
อ่าทำได้ด้วยก็เริ่มมีลูกค้า
เริ่มใกล้ใกล้ใกล้ความฝันการเป็นเถ้าแก่แล้ว
อ่าใกล้ความอยากเป็นเท่าแก่
อ่า
<laughs> นะฮะทีนี้ลูกค้ามารับของเราตอนแรกซื้อเงินสด
อืม
พอสักพักนะฮะ
เริ่มเชื่อ
เริ่ม <laughs> เริ่มเซ็น
เริ่มเครดิต
เริ่มเครดิตหนึ่งบิลหนึ่งบิลไปแล้วไปขายกลับมาบอกขายไม่ดีกลายเป็นสองบิลสามบิลสี่บิลกลายเป็นสิบบิล
อืม
มันกลายเป็นพอกหางหมูขึ้นไปเรื่อยๆไอ้เราก็ไปขอเครดิตเขามาด้วย
อืม
แล้วทีนี้ที่มันโหดร้ายที่สุดก็คือ เขาหนีไปหมดเลย ลูกค้าที่มามามาซื้อเราอะ หนีเลย
คือคนที่มาเครดิต
อ่าฮะ
ลูกชิ้นเรา
ใช่ครับ
แล้วติดหนี้เรา
ใช่ครับ
หายหมดเลย
หายหมดเลยตัวผมเองก็โอ้โหเครียดหนักเลย แต่มันเครียดสุดๆตอนที่ คือเราคิดว่า ชีวิตเราอ่ะมันกำลังไปได้ดีมีเงินฟอกไตมีรายได้ดีมีเงินหมุนเวียนสบายคล่องมือเราไม่เคยคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่มันทำให้ผมรู้สึกว่า
อืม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 
มันถึงทางตัน
มันเป็นยังไงครับเหตุการณ์ในวันนั้น
ก่อนที่ผมจะเล่าตรงนี้ก็คือผมเจอโอกาสหนึ่งโปรเจกต์ปลดหนี้ผ่านออนไลน์
ครับ
แต่ผมไม่สนใจ
คือเคยได้เห็นโอกาสทางช่องทางออนไลน์ว่าโปรเจกต์ปลดหนี้แต่ไม่ได้สนใจ
อ่า ใช่ ใช่ครับ ไม่ได้สนใจคือปัดทิ้งไม่เชื่อคือเราไม่เชื่อ
ครับ ก็น่าจะเหมือนหลายๆคนแหละที่แบบเห็นโอกาสแบบนี้อยู่ดีๆก็เด้งขึ้นมาก็ปัดทิ้งดีกว่า
เออ คือ ใช่ ปัดมันเด้งมาก็ปัดทิ้งหลอกลวงอีกแล้วหลอกลวงแล้วผ่านไปประมาณเดือนหนึ่ง นะฮะก็ที่บอกว่าวันนั้นนะผมแบบ รู้สึกว่ามันสุดๆในชีวิตอะพี่ยศ
ยังไง
คือ ผมเองอะ วันที่แบบ ไม่มีเงินติดตัวอยู่บ้านเลย เงิน คืนเนี้ยต้องไปไปฟอกไต ไม่มีเงิน ไม่มีเงินไปฟอกอะแล้ว แล้วจังหวะนั้นอะ คือ ถ้าไม่ฟอกอะแฟนผมแย่เลย คือคือตัวจะบวมหน้าจะบวมแล้วผมต้องไป ไปขอร้องหมอ
คือตอนนั้นเนี่ยรายได้จากลูกชิ้น
อ่ะฮะ
ยุติไปแล้ว
คือยุติไปแล้ว
มีแต่หนี้สินแล้ว
มีแต่หนี้สิน
ตอนนี้รายได้ที่จะเอามาใช้จ่ายแม้จะกินข้าวหรือฟอกไต ไม่มีแล้ว
ไม่มี คือผมยอมแบบไปคุยกับหมอว่าหมอครับ ฟอกไตให้เมียผมก่อนได้ไหม
ขอร้องหมอ
ขอร้องหมอเออให้ผมผ่อนก็ได้ ผมไม่มีจริงๆตอนเนี้ย
ไอ้นาทีนั้นเนี่ยไอ้นาทีนั้นเนี่ย
ฮะ
ความรู้สึกที่มันจุกอยู่ข้างในของเรา มันคืออะไร
คือเราอยากอยากเป็นคนร่ำรวยเราอยากเป็นคนประสบความสำเร็จเราก็สู้
อืม
แต่แต่ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยทำไมมันถึง ถึงจุดนี้ได้ทั้งที่เราขยันนะไม่เคยคิดว่าเราจะมาถึงจุดเนี้ยพี่ยศ เรารู้สึกว่าเอ้ยเราทำอะไรผิด เราก็ไม่เคยไปหลอกลวงใครแต่ทำไมถึงมาเจอกับเราแบบเนี้ย
คือโทษดวงชะตาฟ้าอะไรโทษทุกอย่างแล้วตอนนี้
โอ้โห ใช่ ใช่ครับ
ครับฮะ
ทีนี้เราต้องหาทางออกละ
เออ
คือขายของก็แย่ละนะฮะโดนโกงก็แย่แล้ว ทีนี้เราจะทำยังไง
ครับ
ทีนี้ใจเราคิดถึงตอนที่เราเจอโอกาสปลดหนี้ผ่านออนไลน์วันนั้นอะประมาณห้าทุ่ม ผมอะใส่ small talk ฟัง ไม่อยากให้เมียเมียได้ยินว่าผมกำลังดูอะไรอยู่
ทำไมอะฮะ
เพราะว่าเมียผมก็เครียดเรื่องเงินอยู่แล้วอะ
อ่าฮะ
แล้วถ้าให้ผมไปหาทำอะไรเพิ่มอะเมียผมก็จะเครียดไปใหญ่
อ่าฮะ
เออแต่ผมรู้ว่ามันต้องหาโอกาสเชื่อไหมผมดูรอบแรกอะพี่ยศ คือผมขนลุกไปทั้งตัวเลย
อืม
มันเหมือนโอกาสมันเหมือนแสงสว่างที่ เรากำลังแย่กำลังมืดแปดด้านไปทุกอย่างแล้วนะฮะเงินติดตัวเนี่ยมีอยู่สองร้อยในวันนั้นไม่รู้จะทำอะไรได้แล้วอะนะฮะแล้วก็เปิดดูคลิปนะฮะ
อือฮึ
วิดีโอนะฮะจากพี่ยศที่มาแบ่งปันโอกาสนี่แหละ
เป็นคลิปคลิปวิดีโอของผมนั่นแหละอ่าครับผม
ใช่ครับที่พี่ยศมาแบ่งปันโอกาสแล้วผมก็ดูรอบแรกผมก็ขนลุกเลยผมนึกว่าผมฝัน
อืม
ผมก็มาหยิกมือตัวเองว่าเฮ้ยเราฝันไปหรือเปล่ากลับไปดูอีกรอบนึงเฮ้ยของจริงละ
อ่าฮะ
อันนี้คือเรื่องจริงละ นะ คิดอย่างเดียวต้องเริ่มให้ได้ รุ่งเช้าครับตัดสินใจเลย หามาเริ่ม ตัดสินใจเริ่มเลย
อารมณ์ความรู้สึกตอนนั้นคือ มันยังไงมันมันรู้เลยเหรอว่าถ้าเกิดเราทำ
เรา
ธุรกิจเนี้ย
เรารู้ว่านี่คือโอกาส
อ่าฮะ
ถ้าเราไม่ทำมันก็จะเสียโอกาสเราเคยทิ้งโอกาสไปแล้วรอบหนึ่งเราไม่เชื่อ แล้วรอบนี้เราจะไม่ทิ้งมันเราเห็นคนที่เขาทำก่อนนะอย่างพี่ยศเป็นต้นแบบความสำเร็จผมเชื่อนะฮะแล้วก็ผมมั่นใจแล้วโปรเจกต์เนี้ยเป็นของคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยล้านด้วย
ครับ อือฮึ
มันเลยทำให้ผมมั่นใจเพราะผมเป็น เอฟ ซี ดูรายการอายุน้อยล้านเป็นแรงบันดาลใจเป็นต้นแบบของความสำเร็จ
ดูรายการด้วย หลังจากตัดสินใจลงมือใช้เวลานานไหมกว่าที่มันจะแบบตอบโจทย์ตอบโจทย์รายได้จริง
ครับ เดือนแรกอะนะฮะเราฝันว่ามันต้องได้เยอะแต่เดือนแรกเราเราได้พันสอง
ๆอ่าฮะ อ๋อพันสองสตาร์ท
แต่เชื่อไหมพันสองที่ผมได้อะความรู้สึกผมเหมือนได้เงินล้าน
ทำไมฮะ
ผมรู้สึกว่าผมขายของวันนั้นอะได้หมื่นหนึ่งผม ยังไม่ดีใจเท่าทำโปรเจกต์นี้ได้พันสองครับ
ครับ
ผมมองมองเห็นโอกาสว่าไอ้พันสองเนี่ยมันจะส่งต่อไปถึงรายได้หลักหมื่น
อือฮึ
รายได้หลักแสนรายได้หลักล้านในอนาคตนี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมรู้สึกว่า มั่นใจที่ที่บริษัทอินดีมโอนเงินให้ผมเนี่ยพันสองเดือนแรกครับ
อือฮึ
แล้วมันทำให้ผมแบบลุกเป็นไฟเลย
คือแบบแค่เงินพันสองร้อยบาทที่ที่รู้ว่ามันได้จริงๆเว้ย
ได้จริงๆโอนเข้าบัญชีแล้วก็ไปให้
ที่อินดีมอินดีมส่งมาให้จริงๆเว้ย
อ่า
อ่า
ไปให้แฟนดูรอดแล้ว
อ่าฮะ
เราเจอทางรอดแล้ว
คืออารมณ์นี้เลยใช่ไหม
อารมณ์แบบเจอทางรอดแล้วเนี่ยแหละโอกาสนี่แหละ
อ่าฮะ
ที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เราจะไม่ต้องไปลำบากขายของละอะไรเงี้ยเราทำมาสิบกว่าปีละเหนื่อยละ
อ่ะ
และเราเจอช่องทางแล้ว
คราวนี้ครับหลังจากได้ลงมือทำลุยเต็มที่ใช้เวลานานแค่ไหนกว่ามันจะตอบโจทย์เป้าหมายความฝันเรา
ครับ หกเดือนครับจับเงินแสน
หกเดือนเองเหรอ
หกเดือนจับเงินแสนครับ
มีรายได้หลักแสน
ใช่ครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลย
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ทำธุรกิจแบบนี้
ครับธุรกิจเครือข่ายแล้วได้เงินหลักแสน
แล้วจับเงินแสน หลักแสน
ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไง แสนแรกในมือเราเนี่ยแสนแรกฝีมือเราเนี่ย
คือ คือด้วยรายได้ที่มันได้จริงๆอ่ะแล้วมันรู้สึกว่า
ฮะ
เออว่ะนี่คือรายได้ที่แฟนเราไม่ต้อง เขาเรียกว่ารอดตายแล้วอ่ะ
อืม
เออรอดตายแล้วแล้วมองเห็นถึงอนาคตว่านี่แหละรายได้จากบริษัทอินดีมนี่แหละที่จะเลี้ยงดูครอบครัว นะฮะมั่นใจไปถึงแบบสองแสน สามแสน สี่แสน
มองเห็นเลย
มองเห็นเลยนะฮะ
มองเห็นในอนาคตเลย
นี่คือแสนแรกที่ได้จากบริษัทรู้สึกว่าคือภาคภูมิใจ
คือเราเห็นว่าเป้าหมายของเรามีมีความที่ใกล้ขึ้น
ใกล้ขึ้น
นะเข้ามาใกล้มือเรามากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แล้วมันก็ตอบโจทย์เราได้จริงๆ
ใช่ครับ
ครับคราวนี้ใช้เวลาต่อไปอีกนานไหมกว่าแสนที่สองแสนที่สามเพราะมีหลายๆคนนะพอได้แสนแรกปั๊บแล้วก็หายไปเลย
ฮะ
แล้วก็ไม่ได้อีก
ครับ
ครับแล้วของโค้ชไม้เป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> ปีครึ่งครับจับเงินล้านครับ
หนึ่งปีครึ่งจากตอนนั้นหกเดือน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้เงินแสนแรก
ใช่ครับ
หลังจากนั้นมาอีกหนึ่งปีใช่ไหมรวมแล้วก็คือปีครึ่งถูกไหม
ปีปีครึ่ง ปีครึ่งรวมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มทำปีครึ่ง
โอเคต่อจากนั้นมาเป็นปีครึ่งเนี่ยได้เงิน
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านบาท
ตัดสินใจเลิกขายของเลย เลิกเลย ไม่ไปกลับไปขายของเลย
อืม คือหนึ่งล้านบาทแรกในบัญชีเราจากงานธุรกิจเครือข่าย
คือเห็นโอกาสเลยถ้าเราทำ full time ล่ะ
อ๋อ
ถ้าเราทำเต็มที่ล่ะ ตอนนั้นเราขายของไปด้วยเราทำพาร์ทไทม์
อ๋อคือคือยังมีแบ่งเวลาไปขายลูกชิ้นด้วย
ขายลูกชิ้นด้วยทำอินเสริมไป
อ่าเสริมไป นี่ขนาดงานเสริมได้ล้านกว่าบาท
ใช่ครับ ขนาดงานเสริมยังได้ล้าน
อืม
ถ้าวันนี้แล้วร้านเนี่ยเราก็มีทีมงานอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เฮ้ยถ้าเราออกมาทำเต็มที่ล่ะลุยเต็มที่ล่ะมันน่าจะได้เยอะกว่านี้แหละ
ตอนนี้โค้ชไม้ทำอินดีมมาได้เป็นระยะเวลานานเท่าไหร่แล้วครับ
สี่ปีกับเก้าเดือนครับ
ต้องบอกว่าเริ่มพร้อมเกือบพร้อมผมนะเพราะว่าผมเริ่มห้าปีเต็มแล้ว
พร้อมๆครับ ใช่ครับ
ก็ห่างกันแค่ไม่กี่เดือน
ใช่ครับ
สี่ปีเก้าเดือนที่ผ่านมารวมถึงทุกวันนี้มีรายได้เท่าไหร่แล้วครับ
มากกว่าห้าล้านครับพี่ยศ
มากกว่าห้าล้านบาท
คือภาคภูมิใจมากเกินฝันเกินคาด นะฮะเกินเกินที่เราตั้งเป้าไว้ตอนแรกเราเข้ามาแค่ได้ค่าฟอกไต
อ่า
ก็พอแล้วคือต้องขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณบริษัทอินดีมนะฮะที่เกิดขึ้นนะฮะขอบคุณคุณก้องขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับที่เปิดบริษัทดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้กับคนไทยได้ได้โอกาสเข้าไปร่วมสร้างรายได้ขอบคุณพี่ยศนะฮะที่
ฮะ โอ้ย
<laughs> ที่เอาโอกาสมาให้ทั้งๆที่เราไม่ได้รู้จักกันนะฮะก็ได้รับโอกาสขอบคุณที่รายได้ที่นะฮะเลี้ยงดูครอบครัวนะฮะก็ต้องบอกว่าพอเรากลับย้อนไปดูภาพที่เมียเราตอนที่ฟอกไตแล้วยืนขายของ
ครับ
มันรู้สึกว่า เราสบายขึ้น
ได้ข่าวว่าอยู่กับภรรยาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คืออยู่บ้านนะฮะแล้วก็เมื่อก่อนภรรยาผมบางทีผมไปขายของก็
อืม
ต้องขับมอไซค์ไปเอง
อือฮึ
ต้องจ้างวินมอไซค์ไปฟอกไตบางทีเราก็สงสาร
ครับ
แต่ทุกวันนี้คือเรามีเวลาไปส่ง
อืม
มีเวลาไปรับมีเวลาพาไปกินข้าว
ผมว่านะในฐานะผู้ชายคนหนึ่งนะ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเรามีความรับผิดชอบต่อต่อชีวิตคู่ชีวิตเรา
ฮะ ใช่ครับ
ครับว่าเออเราต้องดูแลเขาให้ดีครับและย้อนกลับไปตอนนี้พอจะเข้าใจคำว่าชีวิตเถ้าแก่หรือยังที่เราอยากเป็นตั้งแต่เด็กๆฮะ
ใช่ครับ คือเข้าใจเลยฮะ มันสบายมาก <laughs> เปรียบเสมือนตอนนี้เราก็เป็นเถ้าแก่แล้วครับ
อืม
แต่มันไม่ต้องมีลูกน้อง
ไม่ต้องมีลูกน้องมีแต่ทีมงาน
ใช่ มีแต่ทีมงาน
ตอนนี้มีทีมงานอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วครับ
หมื่นกว่าคนแล้วครับ
หมื่นกว่าคนในระยะเวลาสี่ปีกว่าที่ผ่านมา
ใช่ครับ สี่ปีกว่าครับ
ก่อนจากกันในวันนี้ครับผมอยากจะให้โค้ชไมค์เนี่ยได้ได้มอบเทคนิควิธีการการทำงานและก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทางผู้ชมทางบ้านครับได้รู้ว่าโค้ชไมค์ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินมาเนี่ยใช้การทำงานแบบออนไลน์ออฟไลน์หรือมีแรงบันดาลใจยังไงหรือพยายามจะมุ่งมั่นทำยังไงถึงมาถึงจุดนี้ได้
จริงๆแล้วอ่ะ ผมเชื่อเสมอเลยว่าหลายๆคนบอกว่าไม่พร้อม
ครับ
จะทำอะไรก็ไม่พร้อม นะฮะแต่วันที่ผมเริ่มต้นผมไม่มีความพร้อมอะไรเลย
ก็ไม่พร้อมเหมือนกัน
นะฮะผมมาด้วยวิกฤตแรงผลักดันที่ทำให้ผมเนี่ยมาถึงตรงนี้ได้ก็คือคนที่เรารักก็คือครอบครัวทั้งพ่อแม่แล้วก็ภรรยาที่เราต้องดูแลและผมก็ทำอย่างเดียวเลย
ครับ
ไม่สนว่าใครจะพูดยังไงใครจะคิดยังไงกับเรา เราทำอย่างเดียวเราทำเราเดินหน้าทำตามคนสำเร็จทำตามพี่ยศแนะนำทำตามระบบถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคบ้างนะแต่เราก็ ก็ผ่านมันไปได้เพราะเราไม่ได้มองว่ามันคือปัญหา
อืม ครับ
มันคือสิ่งท้าทายสิ่งที่ ทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็คือหัวใจล้วนๆเลยพี่ยศทำทำทำ
มุ่งมั่น
ทำเท่านั้น นะฮะแล้ววันนี้ใครที่ กำลังแบบเจอวิกฤตคล้ายๆกันรายได้ไม่พอกับ รายจ่าย เจอวิกฤตเข้ามาในชีวิตหลายคนต้องรอให้พร้อมผมบอกเลยว่า เราอาจจะเสียโอกาสถ้าเรารอให้พร้อมดังนั้นโอกาสมันอยู่ตรงหน้าแล้วนะฮะทำเถอะผมไม่มีเทคนิคอะไรเลยครับ ผมมีแค่ ทำตามคนสำเร็จทำ
ง่ายๆแค่นั้นเลย
ทำตามคนสำเร็จคนสำเร็จเขาพาทำอะไรเราก็ทำเขาบอกว่าไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว
ทำตามอย่างเดียว
ทำตามอย่างเดียววันนี้พี่ยศสร้างรายได้หลักล้านได้
ครับ
เราก็แค่เดินตามพี่ยศวันนี้พี่ยศรับรายได้ มากกว่าเจ็ดสิบหกล้านเราก็แค่เดินตาม
ครับ
เดี๋ยวเราก็ได้เจ็ดสิบหกล้านเหมือนพี่ยศ
ก็ได้กันเองฮะ
ใช่ครับเพราะว่าบริษัทเดียวกันสินค้าเดียวกันแผนการตลาดเดียวกันระบบเดียวกัน ไม่มีอะไรที่ เราจะทำไม่ได้นั้นวันนี้ใครที่เห็นโอกาสเห็นช่องทางนะฮะก็รีบตัดสินใจครับโอกาสนี้มันเขาบอกว่าเหมือนไอติมนะถ้าเราไม่รีบกินมันก็จะละลายไปนะครับ
โค้ชไม้ก็ยังพร้อมจะรับใช้พี่ๆน้องๆที่สนใจธุรกิจอินดีม
คือพร้อมมากนะฮะพร้อมมากแล้วก็ตอนนี้ส่งต่อสร้างรายได้ส่งต่อให้ทีมเนี่ยประสบความสำเร็จหลักหมื่นเยอะมากหลักแสนก็เยอะมาก
ครับ หลักล้านก็มี
นะฮะหลักล้านโอ้โหเพียบเลยหลักล้านเหมือนกันเนี่ยเยอะเลย
ครับ ในทีมงานโค้ชไม้หลักล้านก็มีฮะ
ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่มันภาคภูมิใจมากๆนอกจากรายได้ที่เราได้แล้วอ่ะเราได้เห็นครอบครัวหลายๆครอบครัวที่เข้ามา จากที่เจอปัญหาวิกฤตเหมือนกับเราแล้วเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองความภาคภูมิใจที่เราทำธุรกิจ เครือข่ายนี่ก็คือเห็นทีมที่เข้ามาแล้วประสบความสำเร็จเห็นทีมที่เข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตไปเหมือนกับเราเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจและพี่ยศ
โอเคเลย
นอกจากรายได้เรา
ยอดเยี่ยมมากๆตอนนี้ก็ได้กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่
<laughs> นะฮะ ดูแลทุก
ได้เป็นเถ้าแก่สมใจ
อยากกลับไปหาพ่อแม่อยากไป
อยากไปไหนก็ได้ตอนนี้
พาไปเที่ยวก็ได้ได้เลย
ได้ดูแลภรรยา ครับวันนี้เราได้รับแรงบันดาลใจนะฮะ จากพ่อค้าลูกชิ้นต้องบอกว่าอดีตดีกว่า
ครับ อดีตแล้วครับ
นะครับอดีตพ่อค้าลูกชิ้น ที่ตอนนี้กลายเป็นมนุษย์เงินล้านเรียบร้อยแล้วนะครับ มีรายได้ไปเลี้ยงดูครอบครัว ดูแลภรรยาที่ต้องฟอกไตเป็นประจำให้สุขสบายยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ตอบฝันของตัวเองนะครับ ในวัยเด็กที่ได้เป็นเถ้าแก่จริงๆสักที
เรียบร้อยแล้ว
ได้เป็นคนร่ำรวยแล้วนะครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าแรงบันดาลใจวิธีการคิดวิธีการลงมือทำของโค้ชไม้ในวันนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งครับที่จะทำให้กับทางผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้มองเห็นเส้นทางว่าบางครั้งเนี่ยโอกาสที่มันลอยเข้ามาแล้วเรารีบที่จะปฏิเสธมันไปก่อน มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตเราสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ทุกๆโอกาสที่มันแวะเวียนมาหาเรา ลอยนวลไปได้สำหรับวันนี้ผมต้องกล่าวขอบคุณโค้ชไมค์มากๆครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ